สวัสดีครับมาพบกับช่างเต้ยนะครับ จากที่เรามาดูหน้างานไว้วันนั้นนะครับที่เราถึงเวลาที่จะเอาแมคโครมาปรับระดับนะครับ นี่เราหาระดับก่อนนะครับ เจ้าของบ้านเขาจะเอาเทเสร็จเนี่ยฮะเท่ากับพื้นข้างบ้านที่เขาเทออกมาก่อนหน้านี้นะครับ แล้วทีนี้ผมเช็คระดับดูแล้วนะครับเนี่ย เวลาผมเช็คระดับเนี่ยผมจะยิงระดับดินเดิมก่อนนะครับ ระดับดินเดิมเท่าไหร่นะครับ แล้วค่อยมาหาค่าเฉลี่ยนะครับ ว่าส่วนต่างที่เหลือที่เราจะปรับเนี่ยเท่าไหร่นะครับเนี่ยผมก็จะเช็คเขียนไว้ในกระดาษ ไล่เช็คระดับทั้งหมดแล้วก็บวกไปอีกสิบเซนนะครับ ก็คือเราจะเทหนาสิบเซนนั่นคือที่เราจะเอาดินออกนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เราเช็คระดับด้วยกล้องนะครับ มันจะง่ายนะครับ เรายิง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 ตั้งไล่ไปเลยนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ตัวเลขมาแล้วก็มาบวกลบคูณหารนะครับ ว่าเราควรปรับลงลึกเท่าไหร่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เราก็จะ เคลียร์นะครับ เคลียร์ปรับออกมา ตรงนี้เคลียร์ไม่เยอะนะครับ เคลียร์ไม่เยอะนะครับ โดยเฉลี่ยดินผืนนี้สวยครับ ผืนนี้สวยเลยนะครับ ก็เดี๋ยวแมคโครไล่เกรดๆนิดนึงก็ใช้ได้แล้วครับ